มีแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับโทรมาหาผมเนี่ย3รอบแล้วนะฮะ1ครับอ้างว่าเป็นบริษัทส่งพัสดุ จากต่างชาติ ขออนุญาตบอกชื่อแล้วกันนะฮะ DHL ฮะ2ครับแอบอ้าง ว่าเป็นบริษัท FedEx ครับ และ3ครับแอบอ้างว่าเป็นไปรษณีย์ไทย ดูสิฮะแอบอ้างมา3อย่างเนี่ย3ที่นี่นะครับ แต่ว่าบริษัทที่ว่ามานี้เนี่ยนะครับไม่ได้เกี่ยวข้องด้วยนะ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมพยายามที่จะแบ่งปันอยู่นี่คือว่าต้องการให้เพื่อนๆครับได้รู้ทัน กับบรรดาแก๊งคอลเซ็นเตอร์ครับ นี่ผมเพิ่งไปตัดผมมาจู่ๆนี่โทรเข้ามามันจะมีเบอร์ขึ้นเขียนใต้เลยว่าไทย พอโทรเข้ามาแบบนี้รู้แล้วปกติเนี่ยบางทีเพื่อนๆเราโทรมามันก็จะไม่ขึ้นว่าเป็นไทยใช่ไหมฮะก็จะเป็นตัวเลขเปล่าๆนะหรือบางทีเนี่ยเจอมารัสเซียก็มี คาซัคสถานก็มี แบบนี้เรื่อยๆนะการรับมือครับถ้าใครอยากจะเล่นนะฮะก็บอกให้กด1ใช่ไหมก็กด1เล่นกับเขาหน่อย ดูให้เขาพูดนะฮะเพราะวันนี้ผมเจอเนี่ยอ้างว่าเป็นบริษัท FedEx ถามว่าอยู่ที่ไหนบอกว่าอยู่ลาดพร้าว40ผมเลยถามกลับไปว่าอ้าวแล้วหัวหน้าคุณชื่ออะไร ตอบไม่ได้ แล้วมีการตอบโต้กลับด้วยนะ ผมว่าผม แล้วพัสดุอะไรอ่ะผิดกฎหมายเหรอ เขาบอกเขาไม่รู้ อ้าวไม่รู้แล้วตกลงแล้วยังไงอ่ะโทรมาผมทำไมอ่ะ ใช่ไหม นี่ถ้าเกิดเราอยากได้กับเขาก็อย่างนี้ฮะก็คุยคุยเล่นไปถ้าเกิดมีเวลานะแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่มีเวลา กดตัดไปเลยครับถ้าเกิดว่ามันขึ้นเบอร์มาแล้วมีการเขียนใต้ล่างว่าเป็นประเทศไทยหรือจะเขียนแค่ไทย นะครับหรือเป็นประเทศอะไรที่ อยู่แถว ตะวันออกกลาง อยู่แถวโซนอเมริกา นะถ้าเกิดมันขึ้นชื่อตรงนี้เมื่อไหร่เนี่ยกดตัดทิ้งไปเลยก็ได้ครับ นะฮะนี่ก็เตือนครับอยากให้คนไทยรู้เท่ารู้ทันเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ย ยังมีคนถูกหลอกอีกเยอะมากครับเสียเงินเสียทองกับกระบวนการเหล่านี้เยอะมากนะฮะ